ไม่โฟนทำแบบนี้อะ
ไอ้พวกชอบแย่งผัวชาวบ้านก็ต้องโดนประจานแบบนี้แหละ
แต่บีเขาไม่ได้เป็นอย่างที่โฟนพูดนะ
ไม่ได้เป็น แล้วมันส่งคลิปอะไรให้แม็ก โฟนไม่ได้ทำแบบในคลิปเลยนะ ตอนโฟนไปเกาหลีอ่ะโฟนอยู่แต่กับดี้ไม่เชื่อถามดี้ก็ได้
ใช่ใช่โฟนอยู่กับเรา
ตอนนี้โฟนกลับไปก่อนเถอะนะ
ดี้พูดขนาดนี้แม็กยังไม่เชื่ออีกเหรอ
โฟนไม่ใช่อย่างนั้นคือ
อ๋อ หรือว่าแม็กหาเรื่องจะเลิกกับโฟนอยู่แล้ว อย่าบอกนะ ว่าแอบกินกับอีนั่นตอนโฟนไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ยโฟนพอได้แล้วบีเขาไม่ใช่ผู้หญิงง่ายๆแบบโฟนนะ
โฟนใจเย็น
กูง่ายแล้วมึงมายุ่งกับกูทำไม
โฟน ตอนนี้ผมขอร้องเถอะโฟนกลับไปก่อนนะ
มึงไม่ต้องไล่ กูกลับแน่ กูจะบอกให้มึงรู้ไว้นะว่ามึงไม่ใช่ผัวคนเดียวของกู ผัวกูมีเป็นร้อยเป็นล้านกูไม่แคร์คนอย่างมึงหรอก